สวัสดีครับ อู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ นะครับ วันนี้ก็ พามาดูครับ การตั้งมาร์คเฟืองหน้าเครื่องครับ 4BD ครับ NPR115 ครับ 4BD1 ครับ แล้วก็ได้ทำการปิดเครื่องใหม่ครับ เปลี่ยนปลอกเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนครับผม นี่ก็กำลังไล่ประกอบอยู่ครับ เดี๋ยวพามาดูครับ มาดูตั้งมาร์คเฟืองหน้าเครื่องครับ ก่อนจะตั้งนะครับ ให้หมุนลิ่ม ขึ้นข้างบนสุดนะครับ สูบ1กับสูบ4มันก็จะขึ้นสุดนะครับ มาร์คแรกก็จะเป็นตัว A นะครับ นะครับ ตัว A ครับ มันก็จะตรงตัว A กับเฟือง เขาเรียกอะไรล่ะ เฟืองสะพานหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่รู้ศัพท์เหมือนกันครับ ก็ให้ตรงกับเฟืองตัวนี้นะครับ มาร์คที่2ก็จะเป็น B ครับ นี่ครับ มาร์ค B จะตรงกับเฟืองของเพลาลอลิ้นครับ มาร์คที่3มาร์คที่3ก็จะเป็น C ครับ มาร์ค C ตรงนี้มันจะเป็น ปั๊มครับ ปั๊มหัวฉีดครับ แต่ตอนนี้เราไปเช็คอยู่ครับ ของยังไม่มาครับ ยังไม่เสร็จครับ ตอนนี้ก็ไล่ประกอบ ส่วนตัวเครื่องรอก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ การดูมาร์กนะครับ สวัสดีครับ